มาดู การ ไล่เขม่า ท่อสองจังหวะนะครับ นี่เป็นท่อของ อ่า สวิง คันนี้ครับ เขม่าของเก่ามันเยอะครับด้านใน ดูดิ เหมือนควันบุหรี่ไฟฟ้าเลย ให้ทำการเผานะครับ แล้วก็ใช้ลม อัดมันนะครับ อัดให้ ควันออกนะครับ ไอ้ที่ดำๆมันจะมีขาวๆตรงกลางแล้วก็มันจะมีดำๆข้างๆนั่นคือก็คือ ไอ้ขี้เขม่าท่อนะครับ ให้เราทำการลนให้ทั่วนะครับ ไฟก็อย่าใช้ไฟแบบแรงนะครับก็ไอ้นี่มันเป็นแบบ ไฟ ปานกลางนะครับ ไม่ถึงกับ แรงมากแบบตัดเหล็กนะครับ ก็จะลด อาการท่ออั้นได้นะครับแบบนี้นะครับ ด้านนี้ลนแล้วก็ด้านนี้ก็ ใช้ลมอัดเข้าไปนะครับ ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับสองจังหวะนะครับ มันจะมีทุกรุ่นเลยที่เป็นเขม่านะครับ ขี้เขม่า ดูดิดำๆอ่ะเออ นั่นก็คือเขม่า ที่สะสมมานานนะครับ มันจะมีไอ้ นั่นอะไอ้ ที่เป็นไฟไฟออกมาก็คือ ขี้เขม่าที่มันร้อนแล้วก็ มันออกมานะครับ เพราะว่าใช้ลมเป่าด้วยนะครับ ก็ให้เราทำการไล่ไปทีละ นิดนะครับ ก็ เป่าเสร็จแล้วก็เก็บสีนะครับ ดำด้านครับ นี่ครับ โปรเจกต์ รถปั้นใหม่ แต่ทำรถ พ่วง กดจับ เก็บใหม่หมดครับ ทำพ่วงนะครับคันนี้ ผมพูดจริงนะครับไม่ได้พูดเล่น เก็บใหม่หมดนะครับแล้วเอามาทำพ่วง เจ้าของก็สุดอ่ะ ใส่ท่อก็เสร็จแล้วนะครับ โปรเจกต์ พ่วงข้าง ตัดมือ ใส่ท่อเรียบร้อยนะครับ ปั้นรถแล้วมาทำพ่วงข้างสุดจัดประหลัดบอก เก็บใหม่หมดครับคันนี้ ฝากติดตามด้วยครับ นี่นะครับ ใส่ท่อเรียบร้อยครับก็ เก็บงานครับเรียบร้อย พวกล้อนี่พาไปใส่แม็กนะครับไม่ใช่ส่งงานแบบนี้นะครับ ตัดมือนะครับคันนี้เดี๋ยวมา ตัดให้ดูนะครับ เครื่อง ทำใหม่หมดครับ เบิกหมดครับ โอเคก็ เจ้าของ เหลือครับ เจ้าของมันเหลือ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ โอเค